เข้าสู่พิธีไหว้ครูโรงเรียนโชคชัยรังสิตนะคะ ในวันนี้พวกเรา ได้มาแสดงความเคารพ ความกตัญญู ต่อคุณครูของพวกเรา กว่าที่จะได้มา
บริเวณพิธีครับ นักเรียนทั้งหมดลุก
นักเรียนที่ถือพานนะคะยืนยังไม่ต้องถือพานค่ะยืนอย่างเดียวค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนโชคชัยรังสิตจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยค่ะ นักเรียนทั้งหมดพนมมือ ขอเรียนเชิญคุณครูนะคะ เดินขึ้นด้านนี้ค่ะ ธรรมของครูนับตั้งแต่ปัญญาและความเมตตากรุณา และความบริสุทธิ์ใจที่มีต่อศิษย์นั้น เปรียบเสมือนพื้นดินที่เป็นฐานรองรับให้กับต้นไม้ใหญ่ ในขณะเดียวกัน คุณธรรมของศิษย์และความอดทน ความเคารพ และความมีระเบียบวินัยของศิษย์ก็เปรียบเสมือนน้ำที่หล่อเลี้ยงต้นไม้ ให้เติบใหญ่และเป็นผลอย่างสง่างาม
ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวบทไหว้ครู ขอให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้นพนมมือ ตั้งใจกล่าวไหว้ คุณครูโดยพร้อมเพรียงกันครับนำโดยเด็กชายบุญยฤทธิ์มาตู่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/9
ปา เจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา ข้า ขอประนดน้อมสการ บูรพคณ จารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสานวิชา อบรมจริยา
ตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น
นักเรียนนั่งลงครับ ยกเว้นนักเรียนตัวแทนฝีพายชุดแรกยังคงยืนอยู่ ตัวแทนนักเรียนมอบพานดอกไม้ธูปเทียนแด่คุณครูครับ
มาคุยแล้วนะคะ
ยืดหลังตรง ยืดหลังตรงมองข้างหน้า
ยืดหลังตรงค่ะ
แล้วก็
<laughs>
ตัวเป็นศิษย์ของคุณครู
ดีมาก
ดังนั้นถ้าเราไม่ตั้งใจ
วันทา
บาปนะคะ
อภิวาท
เพราะนี่คือการทำการแสดง
สวย อัญชล
ความกีตัญญูกตเวที
วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท สวยมากอัญชลี สองมือถือพานลูก แล้วลุกขึ้นพร้อมกัน สวยค่ะไปที่รูปนะคะ สองขวา ยิ้มด้วยหนึ่งสองสาม สวยค่ะ นั่งลงพร้อมกันนะคะลูก หนึ่งสองสาม นั่งลงพร้อมกันสวยค่ะ อัญชลี วันทา อภิวาทโอ้ยสวยอัญชลี สองมือถือพาน ลุกขึ้นพร้อมกันนะ ขวาหาง
วันนี้เป็นวันดีและเป็นวันสำคัญของพวกเราทุกคน พิธีไหว้ครูเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของประเพณีไทยสมัยโบราณ ก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่ คนไทยในโบราณ สืบทอดกันมาคือจะต้องมีพิธีไหว้ครู เพื่อให้สิ่งที่จะต้องทำนั้นประสบความสำเร็จ ดังเช่นพิธีไหว้ครูฝนโปรยปรายได้รับน้ำหญ้าแพรกนี้ก็จะแตกขึ้นมางามดังเดิมเหมือนกับ สิ่งที่เราจะต้องทำในอนาคตเปรียบเสมือนกับมนุษย์เราเช่นกันถ้าได้รับการฝึกฝนถ้าได้รับสิ่งที่อุดมสมบูรณ์ หรือถ้าได้รับการอบรมบ่มนิสัยทุกท่านที่ทำให้กิจกรรมวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอบใจนักเรียนที่น่ารักทุกคนขอบคุณครับ
นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/9 เด็กชาย รัชชานนท์หุ่นโกน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/9 เด็กหญิงพัฒานิเจริญ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/9 และเด็กหญิงณัฐยายอดศรีเมือง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 ในนามของคณะกรรมการการจัดงาน ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณท่านประธานในพิธี และคุณครูทุกท่าน ที่ให้ความเมตตาเป็นเกียรติในพิธีไหว้ครูในวันนี้ค่ะ และขอขอบคุณนักเรียนทั้งหมด นักเรียนทั้งหมดน้อมส่งท่านประธาน ตรง